ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Ranger Conqueror กันอีกแล้วนะฮะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะ ก็เราก็จะมาเปิดกาชาเกียร์เป็นรอบสุดท้ายของโคราโบนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าคือมันไม่มีรูบี้ได้จาก พี วี พี แล้วไง เออนะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของโคราโบนี้แล้วนะสำหรับการเปิดกาชาตามล่าเกียร์โคราโบของโคลาโบท่าสุดแกร่งนะฮะ เออ นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะฮะ ไม่น่าจะมีรอบพิเศษอะไรอีกแล้วนะฮะ มันจะมีรอบพิเศษก็ต่อเมื่อผมเติมไง แต่ผมไม่มีตังค์แล้วนะฮะ เออ นะฮะ แต่ตอนนี้คือเน็ตค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ เน็ตค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ ดูดิครับ หมุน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  หมุนอย่างเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ตามนั้นแหละฮะ โอเค รอสักครู่นึงนะฮะ ให้เน็ตมันหมุนดีๆก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ จังหวะนี้ ไอ ดี สอง จบเพชรสามนะฮะ ก็มีรูบี้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สุดท้ายในโคลาโบรอบนี้นะฮะ ซึ่งมันหมุนอีกแล้วนะฮะ คือทำไมเน็ตผมมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย หมุนขนาดนี้เนี่ยนะ พอเธอเออครับ กว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้นะฮะ มันใช้เวลาต้องค่อนค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอยู่นะฮะ ซึ่ง ไอ ดี สอง ก็จะแน่นอนฮะ เปิดตู้นี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งโอเค มาครับ ไอ ดี สอง ของผมก็จะเริ่มที่ สี่สิบ ก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าลองชั้นเชิงนะฮะ อยากได้ทั้งโดนแน่นอนทั้งเกียร์ เกียร์วิ่ง เกียร์มืด เอ้ยไม่ใช่เกียร์มืด มันเป็นเกียร์มืด โอ้โห ธนูห้าดาวคือมันไม่ใช่เกียร์วิ่ง มันเป็นเกียร์จากตู้กาชาเนาะ เออ ผม ผมพูดผิด ผมพูดผิดนะฮะ โอเคนะฮะ เรามาลุ้น สองร้อย สุดท้ายของ ไอ ดี สอง มาเลยดีกว่านะฮะ ซึ่ง อ่า ขอโดนแน่นอนได้หรือเปล่านะฮะ ไม่โดนแน่นอนก็อัปเกรดธาตุมืดเลยนะฮะ อันนี้คือไม่ได้หวังเลยจริงๆ โอ้โห เรา เราก็ เราก็ ก็ได้อยู่นะไม่แย่ แต่อยากได้โดนแน่นอน เจ็ดดาว แปดดาว เก้าดาว ไม่ได้ว่ะ ไอ ดี สอง ไอ ดี สอง ก็ปิดท้ายได้เกือบจะสวยงามอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะสำหรับเดือนนี้ คือทั้งการเปิดเรนเจอร์ ทั้งการเปิดเกียร์เนี่ยก็ตามนั้นเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะยับยุยี่อยู่เหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้ผมไล่เล่ามาใช่ไหม ไอ ดี สอง ทีมสอง อาจจะเอาไปใส่ให้กับฟรีเลน ไม่ก็เราดูก่อนว่า จะไปใส่ให้กับตัวอะไรดีนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะมีเหล้า เหล้าค้างไว้อีกอันหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เหล้าผมอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นะฮะ ก็ได้เหล้าอันที่สามของ ไอ ดี มานะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไอ ดี สาม กันเลยดีกว่านะครับ กลับมาเจอกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะฮะ ไอ ดี สาม ของผมมีพอดมืด เก้า ดาวแม็กนะฮะ อยากจะได้โดนแน่นอนมาเสริม อยู่นะฮะ เอ้ย อยากได้ทั้งโดนแน่นอนทั้งเกียร์อัปเกรดธาตุเลยนะแบบ อยากได้ทั้งคู่อ่ะ เออ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ แค่มัน แค่มันออกมาผมก็รู้สึกสบายใจแล้วนะฮะ คือ ไอ ดี นี้มันเป็นหนึ่งใน ไอ ดี ที่แบบว่าเรื่องเกียร์นี่บอกแบบ โอ้โห เกียร์นี่แบบดีสุดๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเกียร์เบื้องต้นที่ ไอ ดี สาม กันก่อน คือ ไอ ดี สาม เกียร์เบื้องต้นมันก็ตามนั้นเลยฮะ คือไม่มีแต่เกียร์ฟรีอ่ะพูดตรงๆนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะ เรามาลุ้นกันที่ ไอ ดี สาม กันก่อนเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ทีเดียวด้วยนะ เออ เอาได้ไง คือ คือแบบว่า sniper ส่งหัวไม่ก็ส่งรองเท้ารองเท้ารองเท้าบูทมาช่วยน้ำท่วมหน่อยครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่ากับ ไอ ดี สาม นะ ไอ ดี สาม เปิดมา โอ้โห เปิดมาที่หกดาว เปิดไปต่อ เกียร์เจ็ดดาว โอ้โห เกียร์โคลาโบมาว่ะ แต่มันเกียร์หกดาวนะ เออ เจ็ดดาว เจ็ดดาวหน่อยเพื่อน ไม่นะ เรียบร้อยนะ สำหรับ ไอ ดี สาม ก็ตาม ไอ ดี สอง ไปติดๆนะ ได้ไอเกียร์ชิ้นนี้มาเกิดเร็วเหรอ เกิดเร็วก็น่าจะเอาไปใส่ให้กับพวกตัว ตัวบิน ตัวบินอะไรก็ได้เนาะ ซึ่ง ไอ ดี สอง ผมก็ เอ่อ ตัวเอาไปใช้พวกตัวแร่น้อยๆ แล้วช่องกลางเป็นรถแร่ ไอตัวนี้ก็ถือว่า ไอเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพอใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ โอเค เราไปชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ กันเลยดีกว่านะครับ คือ ไอ ดี สาม ก็ตามไปแล้ว ไอ ดี สี่ ไปกันต่อครับ กลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะฮะ ไอ ดี สี่ ของผมไม่มีตัว เอ่อ ธาตุมืดเหรอ ธาตุมืดผมมีเจมกับสล็อตนะ ที่เป็นเรนเจอร์ธาตุมืดนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปั้นมันทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าเอามาปั้นไอ ไอนี่ซะก่อนนะ ไอแซลลี่ไอดอลนะ ซึ่งแซลลี่ไอดอลก็ตามหน้าทีมเลยครับ เก้าดาวแม็กนะฮะ อยากได้ทั้งโดนแน่นอนทั้งอัปเกรดธาตุอยู่นะ คือถ้าได้อัปเกรดธาตุมาผมก็จะได้ไปทดสอบกับสองตัวนี้กันอีกนะฮะ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า <laughs> ไอ ดี สี่ เอ้า ไอ ดี สี่ ตกเพชรนะ ไอ ดี สี่ ผมดันตอน สองทุ่มกว่าๆเนาะ ตันลีกนะ ตอน โอ้โห กดอะไรเนี่ย คือ ไอ ดี สี่ ผมดันลีกตอน สองทุ่มกว่าๆแล้วแบบ ก็ไปอยู่ท้ายๆลีกลีกเพชรแล้วว่าก็มีโอกาสตกอยู่ ซึ่งก็ตกจริงด้วยนะฮะ ก็ตามสภาพครับ เอามา มาหาเพชรอีกสักห้ารูบี้ แล้วก็ไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับ ซึ่งเดือนนี้ ไอ ดี สี่ ก็ ก็ตามสภาพแหละฮะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรอยู่นะ สำหรับเดือนนี้ แต่ แต่ถ้าให้เทียบ คือมัน แต่ถ้าให้พูดถึง ไอ ดี สี่ ก็ อย่านะ คือตอนนี้ผมต้อง เอ้ย โอ้โห สิบห้า เพชร คือ ไอ ดี สี่ ผมมันก็ถามว่าเกลือมานานไหม มันก็ไม่นานหรอกครับ เดือน เดือนที่แล้วก็ได้ เดือนนี้ เดือนที่แล้วที่เป็นโคลาโบรอบที่แล้วนะ เป็นไอโคลาโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบสองก็ได้นะ แล้วก็เป็นไอโคลาโบไออันนี้อะไรนะ ไอโคลาโบลืมชื่อว่ะ อ่า ดิจิมอน เออ โคลาโบดิจิมอนก็ได้นะ แต่ว่าโคลาโบนี้มาก็เปิดยังไม่ได้นะครับ เรามาอันนี้สักแง้มๆสักห้าตัวนะ บางทีตรงนี้อาจจะเป็นเทนกะก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ อันนี้คือถ้าผมคิดว่าผมไม่ได้เทนกะ ผมน่าจะลองปั้นอิชิดะยามาโตะมาดูก่อนนะ แต่โดนใบเหลืองไปนะฮะ โอ้โห โดนใบเหลืองว่ะ เรามาลุ้น สองร้อย นี้กันเลยดีกว่านะฮะ เรามาลุ้นเกียร์โดนแน่นอนกับรองเท้าที่ ไอ ดี สี่ กันเลยดีกว่านะครับ รองเท้ารองเท้ามืด รองเท้ามืด โอ้โห โล่เปิดมาที่ ห้า ดาวนะฮะ คือเมื่อกี้ สอง ไอ ดี แรก สอง ไอ ดี แรกเปิดมาที่เกียร์ หก ดาวใช่ไหม รอบนี้เปิดที่ ห้า ดาว เรามาลุ้น ลุ้นรองเท้าเตียวหุย เกียร์เจ็ดดาว เกียร์แปดดาว เกียร์เก้าดาว เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห คือก็ตามสภาพเลยฮะ ไอ ดี สี่ ผมก็เกลือ เกลือตามไปอีกหนึ่ง ไอ ดี นะ แต่เกียร์ ไอ ดี สี่ เบื้องต้นมันก็ให้ ให้พูดตรงๆก็พอสมควรดี ดีอยู่พอสมควรนะ แต่คิดว่าเดี๋ยวผม ผมมีไอ้นี่ ผมมีโดนแน่นอนสองชิ้น ผม ตอนนี้ผมยังพยายามปรับเปลี่ยนอยู่เว้ย เพราะผมมีซารี่ไอดอลอีกตัวหนึ่งนะ แต่ลองดูก่อนว่าผมจะสลับเกียร์ยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ผมคิดว่าตามที่ผมได้ลองคำนวณแล้วผมก็จะ ผมก็จะสลับ สลับเกียร์กันแบบนี้แหละฮะ <laughs> เออ คือถ้าได้เกียร์พวกนี้มาก็ ผมมองว่าก็ อืม ตามนั้นแหละฮะ คือก็เกลือเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ ไอ ดี ห้า กันเลยดีกว่านะฮะ ไปชมกันต่อที่ ไอ ดี ห้า ครับ เรากลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี ห้า ไอ ดี รองสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ ซึ่ง ไอ ดี ห้า ของผมก็จบลีกไม่สูงนะฮะ แล้วก็รูบี้ไม่พอที่จะเปิด สองร้อย ด้วยนะฮะ คือ ไอ ดี ห้า ผมน่าจะจบประมาณสักทองสอง น่าจะใช่นะฮะ เปิด สี่สิบสอง รอบนะฮะ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า เฮ้ย บางที สี่สิบ ก็เฟี้ยวได้นะฮะ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าแบบ บทคนจะได้แล้ว สี่สิบ มันก็ต้องได้แล้วแหละนะ จังหวะนี้ เกียร์ปืนโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็เกียร์รองเท้ามืดนะฮะ มาดูกันที่ สี่สิบ แรกกันเลยดีกว่านะฮะ สี่สิบ แรกได้มาเป็น อุ๊ เกียร์หกดาวลอง ไอ้ของโคลาโบนี้ว่ะ เออ เปิดมาเป็น หก ดาวโคลาโบนะฮะ รอบนี้จะเป็น เจ็ด ดาวโคลาโบหรือเปล่า ผมคิดว่า เจ็ด ดาวโคลาโบต้องมาแล้วแหละนะฮะ มาลุ้นกันที่รอบที่สอง รอบสุดท้ายของ ไอ ดี ห้า กันเลยดีกว่านะฮะ เกียร์เจ็ดดาว โอ้โห ทวนหกดาวนะฮะ ตามสภาพอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ ก็ได้เกียร์โคลาโบหกดาวมา แต่ก็มองว่าก็ไม่แย่นะ เอาไปใส่ตัวอะไรดีอะ <laughs> คือทีม พี วี พี ผมคือทีมนี้ ผมน่าจะเอาไปใส่ให้กับ เอ่อ เชียร์ แล้วตัว ตัวที่ใส่ อาจจะใส่ให้กับมูลลดน้ำหนักนะ รอดู รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ ไอ ดี หก ไอ ดี The Last เจ็ด ในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะฮะ ไอ ดี สุดท้ายแล้ว แล้วจะไปพูดภาษาอังกฤษทำไมเนี่ย เออ นะฮะ ไปชมกันต่อที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายครับ เราก็มาชมกันต่อที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะฮะ แล้วก็จะมาถึงบทสรุปของโคราโบนี้แล้วนะฮะ เรามาดูกันที่ ไอ ดี หก นะฮะ ไอ ดี หก ผมจบลีกทอง สอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เปิดแบบ ไอ ดี ห้า นะ เปิดแบบ ไอ ดี ห้า นะ เปิดสองรอบลุ้นเสี่ยงตายนะ แบบลุ้นกันถึงตายกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค มาครับ มาดูกันที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะ แต่ว่าหลัง ไอ ดี หก จะมี ไอ ดี หลักที่เปิดไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เออ นะฮะ มาดูกันที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้กันเลยดีกว่า รอบแรก รอบแรกนี่คือ สี่สิบ รูบี้แรกนะฮะ เรามาลุ้นกัน ไอ ดี หก เจ็ดดาว โอ้โห รองเท้า รองเท้าเจ็ด เอ้ย รองเท้าหกดาวนะฮะ รองเท้าเตียวหุยนะ มาลุ้นกันที่ สี่สิบ สุดท้ายกันที่ ไอ ดี หก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ สี่สิบ สี่สิบ สุดท้าย ในที่เหลือแล้วนะฮะ ที่เหลือแล้วจริงๆนะ สี่สิบ สุดท้าย โอ้โห ก็ตามนั้นเลยนะครับ ได้เกียร์ถุงมือราชินีเซลลี่มา ซึ่ง ไอ ดี หก ผมก็ตอนนี้เกียร์เบื้องต้นก็ ผมถือว่าก็อยู่ในระดับที่แบบว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ซึ่งเกียร์สำรองคริสต์มาสผมมีอีกสามชิ้นนะสำหรับกระดิ่งช่องกลางนะ เอ้ยกระดิ่งช่องหลังนะ แล้วก็ ช่องกลางผมก็มีรู้สึกว่าจะมีไอ้อ่าฮะเสื้ออยู่เยอะอยู่นะ แล้วก็มี ช่องหน้าที่ยังคาไว้อยู่จำนวนมากนะสำหรับคริสต์มาสก็ตามนั้นเลยนะฮะ ก็ โอเคนะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง RGconquerer กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่า See you again ในคลิปนะครับ บ๊ายบาย
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.